รายได้ธุรกิจเสริม พี อี เอ จะเห็นว่ารายได้ธุรกิจเสริมของ พี อี เอ รายได้จากการก่อสร้างให้ผู้ใช้ไฟเป็นอันดับหนึ่งคือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับสองรายได้จากให้เช่าเส้นใยแก้วนำแสง ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ และอันดับสามรายได้จากการให้เช่าเสาไฟฟ้าประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ และมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากการขยายกว้างของระบบ สามจี ดังคลับ วี ไอ ดี การขยายเครือข่ายปัจจุบันส่วนใหญ่จะมีระยะทางไม่เกิน สิบ กม ซึ่งเป็นอำนาจของผู้อำนวยการไฟฟ้าเขต แผนการดำเนินการ กฟช สาม ภาพตัวอย่างอุปกรณ์สื่อสาร เอ็ม ดี บี Power Supply Tab เอ็ม ดี บี Power Supply ต้องขอติดตั้งมิเตอร์ ตู้เซอร์กิตเบรกเกอร์ ตู้ Wi-Fi Hotspot Line Extender Optical Node คิดค่าดำเนินการก่อนการให้บริการ ไม่คิดค่าสมทบ คิดค่าบริการ Power Supply คิดค่าดำเนินการก่อนการให้บริการ คิดค่าสมทบ คิดค่าบริการ เอ็ม ดี บี ไม่คิดค่าดำเนินการก่อนการให้บริการ ไม่คิดค่าสมทบ ไม่คิดค่าบริการ ทับ ไม่คิดค่าดำเนินการก่อนการให้บริการ ไม่คิดค่าสม ตารางการคิดค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายในการพาดสาย หนึ่งจุดหนึ่ง ค่าดำเนินการก่อนการให้บริการ สี่สิบ บาทต่อชิ้น หนึ่งจุดสอง ค่าสมทบ พื้นที่จ่ายไฟระบบ ยี่สิบสอง เค วี เก้าร้อย บาทต่อกิโลเมตรต่อมิลลิเมตร พื้นที่จ่ายไฟระบบ สามสิบสาม เค วี หนึ่งพัน บาทต่อกิโลเมตรต่อมิลลิเมตร หนึ่งจุดสาม ค่าบริการบาทต่อต้นต่อปี ขนาดไม่เกิน หกสิบสาม มิลลิเมตร คิดอัตรา ห้าสิบห้า บาท ขนาด หกสิบสามถึงสามร้อย มิลลิเมตร คิดอัตรา หนึ่งร้อย บาท หนึ่งจุดสี่ เงินประกันปฏิบัติตามสัญญา หนึ่งจุดห้า เท่าของค่าบริการ สอง ค่าใช้จ่ายในการติดตั้งอุปกรณ์ สองจุดหนึ่ง ค่าดำเนินการก่อนการให้บริการ สี่สิบ บาทต่อชิ้น สองจุดสอง ค่าสมทบ สี่พันหนึ่งร้อย บาทต่อชิ้น เรียกเก็บเฉพาะ power supply หรืออุปกรณ์ที่มีลักษณะต่อขนาดต่อน้ำหนักใกล้เคียงกัน สองจุดสาม ค่าบริการติดตั้งอุปกรณ์ สี่ร้อยสิบ บาทต่อชิ้นต่อปี สองจุดสี่ เงินประกันปฏิบัติตามสัญญา หนึ่งจุดห้า เท่าของค่าบริการ เส้นทางสถานีแคทข้างหลังพลาซ่า ถึงชุมชนหัวทะเล การไฟฟ้าจังหวัดนครราชสีมา ประเภทสายเคเบิลใยแก้ว เส้นผ่านศูนย์กลาง สิบแปดจุดห้า มิลลิเมตร ระยะทาง สองจุดเก้า กิโลเมตร จำนวนเสา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต้น ค่าดำเนินการก่อนการ หกพันแปดร้อย บาท ค่าบริการพาดสาย หนึ่ง ปี เก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท ค่าสมทบ สี่หมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบห้า บาท รวมค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น สองหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ด บาท ความรู้และเทคนิคการตรวจนับสายและอุปกรณ์ การใช้สีค้ำรัดสายครอบวายของหน่วยงานต่างๆ มีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง บริษัท ยู ไอ เอช และ Triple T สีเขียว สอง บริษัทกสทสีส้ม สาม บริษัท ที โอ ที สีแดง ขาวดำเทา สี่ บริษัท ที ที แอนด์ ที สีน้ำเงิน ห้า บริษัทซูคอนเวเจนสีฟ้า หก บริษัท เอ ไอ เอส เอ บี เอ็น สีม่วง สัญลักษณ์ของเคเบิล สัญลักษณ์สีของ cable marker หนึ่ง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสีส้ม สอง ส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจอื่น ๆ สีดำ สาม บริษัททูยูนิเวอร์แซล คอนเวย์จำกัดสีน้ำตาล สี่ บริษัท ที โอ ที จำกัด มหาชนสีแดง ห้า เอ ไอ เอส บริษัท ที โอ ที สีม่วง หก เอ ไอ เอส บมจ Advanced Info Service สีม่วง เจ็ด เอส บี เอ็น บจ ซูเปอร์บรอดแบนด์เน็ตเวิร์กสีส้มและม่วง แปด บมจ ที ที แอร์ ที สีน้ำเงิน เก้า บริษัทกสทโทรคมนาคม จำกัดสีขาว สิบ ที เอ ซี บริษัท กสท สีเขียว โปรชาร์ตนับเสาเรียกเก็บค่าบริการ ตรวจสอบข้อมูลการให้บริการเช่าเสา ร่วมตรวจนับ ถ้าไม่ ให้ถือว่ายอมรับจำนวนเสาตามที่ พี อี เอ นับ ถ้าใช่ เรียกเก็บค่าบริการ เรียกเก็บค่าบริการชำระภายในกำหนด สิบห้า วัน ถ้าไม่ คิดดอกเบี้ยร้อยละสิบห้า ถ้าใช่ สิ้นสุด การตรวจนับเสาประจำปีแผนกวิศวกรรมและความปลอดภัยประสานงานกับตัวแทนบริษัทที่ค้างหนี้ การไฟฟ้าหน้างานตรวจสอบหนี้ค้างชำระ และแจ้งแผนกวิศวกรรมและความปลอดภัย ช่วยติดตามหนี้ บริษัทชำระหนี้ที่ค้างชำระ